โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาจัด deck อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ยังไม่บอกแต่น่าจะดูเห็นชื่อคลิปแล้ว เราจะมาดูของที่ผมจะเอามาเสริมจาก deck นี้กันนะ ก็จะมีวาคิรี่การ์ดที่ใช้ก็จะลิงก์ฮะ ลิงก์พวกนี้เนาะ เป็น Knightmare อะตัวนี้ตัวนี้ต้องใช้ของวาคิรี่เท่านั้นนะ เพราะว่าถ้าใช้ของ เอ่อ ไอ้บิ๊กฟุตอะ <laughs> ไอ้บิ๊กฟุตอะเออมันมันคืออะไร Danger ใช่ใช่ถ้าใช้ของ Danger text มันจะผิดนะ ของวาคิรี่คือเทคถูกนะตัวนี้ ของวาคิรี่ก็จะเป็นหนึ่งห้าสี่สามนะ กับนูเมรอนฮะเหมือนที่เราจัดไปคลิปที่แล้วเลย เราก็จะใช้แค่ลิงก์พวกนี้ อ่า แล้วก็ Wallet Dragon ฮะหนึ่งห้าหนึ่งแปดนะ เราจะใช้ Maxi แล้วก็สองใบนี้นะครับ แล้วก็นี่ฮะ Wallet ตัวนี้ลิงก์สี่เหมือนกัน ใช่ เอ้ยแต่ของวาคิรี่ไม่ได้มีแค่ลิงก์นะ มีตัวนี้ด้วยไคจูกับ Thunderbolt นะ ของวาคิรี่จะมีพวกนี้ด้วยผมลืมนะเมื่อกี้ แล้วก็อินิกสเตอร์นี่ผมก็จะใช้แค่ลิงก์ใบนี้ใบเดียวนะ อ่า เดี๋ยวมาดูของเสริมตัวต่อไปกันเลยของเสริมต่อไปผมเอามาจาก deck Dragon Maid นะหนึ่งห้าสี่สองนะ นี่ ก็จะมีประมาณนี้เลย นี่คือของเสริมนะ จะเป็นพวก Knightmare แต่ใบนี้จำเป็นจำเป็นไหม ไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วแต่คนจะใส่นะ ส่วนใบนี้จำเป็นฮะสำหรับ deck นี้นะจำเป็น แล้วก็ยูรี่เหมือนเดิมฮะฮาปี้เทคหนึ่งใบเหมือนเดิม โอเค งงตอนนี้น่าจะรู้อยู่แล้วเราผมจะจัด deck อะไรนะทำไมลิงก์มันเยอะจังเลยนะไซเบิร์ดหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูแต่หน้าหน้าดูจากหน้าเอ่อคลิปแล้วเนาะหน้าปกคลิปอะไรเงี้ยโอเคมาดูใน list deck กันเลยนะครับ นี่ผมจะจัด Evil Twin หนึ่งห้าห้าเจ็ด นะ ชุดล่าสุดเนาะก็แน่นอนฮะ ตัวหลักคีย์ Evil Twin ใส่อย่างละสามส่วนใบนี้จำเป็นฮะ ใส่หนึ่งนะ ใบนี้นะ ส่วน Knightmare อันนี้คือ Extra Deck แบบตายตัวที่ผมเล่นนะ ก็จะใส่หนึ่งหนึ่งอันนี้หนึ่ง Decode นี่หนึ่งเพราะมันทำลิงก์สีได้ถ้าทุกคนรู้นะ แล้วก็ใบพวกนี้ด้วยฮะ โอ้ยกล้องสั่นหน่อยนะ ขออภัยนะฮะ ก็จะมีใบนี้หนึ่งใบนี้หนึ่งแล้วก็พวกนี้นะ ก็จะสิบห้าใบเนาะส่วนที่ผมคิดว่ามันสามารถใส่ได้แต่ผมคิดว่าผมเป็น sideboard นะ ก็คือพวกนี้ฮะสามใบนี้ผมเป็น sideboard นะ โอเค ไปดูภายใน deck กันเลยของที่ใช้ใน deck ก็จะมีนี่ฮะสอง key หลักเลยสองตัวหลักของ deck นี้ใส่อย่างละสามเนาะเป็น key หลักของ deck Evil Twin นะสองใบนี้ ใบนี้ผมใส่สามนะ ใบนี้จะอัญเชิญได้ก็ต่อเมื่อเรามีสองใบเนี่ยอยู่บนสนามก็คือลงไปหนึ่งใบ แล้วก็ลงได้เอฟเฟกต์นี้ก็ search ตัวนี้ลงมา คืออัญเชิญแบบพิเศษจากใน deck นะ แล้วก็จะอัญเชิญใบนี้แบบพิเศษจากบนมือได้ อันนี้ก็เหมือนกันฮะ แต่ตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์คือมันจะแทนเป็นตัวสีแดงเนาะ ส่วนตัวนี้จะแทนเป็นตัวสีฟ้าเวลาลิงก์นะ ส่วนใบนี้เป็นตัวใหญ่นะฮะ มันจะยืน สี่พันสี่ร้อย เนาะ ก็ใส่มาใบหนึ่งนะ เพราะมันมันเอามาเป็นตัวใหญ่อะ่ะแค่นั้นเลย ใบนี้ ใบนี้ใส่สามนะ เพราะว่าเทคก็คือเมื่อเราอัญเชิญลิงก์เราจะเชิญใบนี้แบบพิเศษจากบนมือได้เนาะ แล้วก็จะเชิญตัวมันเองจากใน deck มาเนาะ นิวรู้ผมใส่หนึ่งครับ เพราะว่ามันใช้ยาก <laughs> มันต้องแบบฝ่ายตรงข้ามต้องอัญเชิญห้าตัวขึ้นไปเนาะแต่ของแปลไทยตอนนี้การอัญเชิญห้าตัวมันเป็นไปได้ยากหน่อยถ้าไม่ใช่พวกนูเมลลอนหรือโซดีแอกนะ ไคจูใส่สองฮะเป็นใบที่ควรติด deck <laughs> ไคจูยังไงก็สองอ่าแม็กซี่สามเอ่ออูราระสามแล้วก็อ่าไอตัวเนี้ย ตัวชื่ออะไรไม่รู้ผมใส่สองเหมือนกันมันเป็น hand trap อะ deck นี้เน้น hand trap นะ โอเค ไปเจอการ์ดเวทมนต์กันเลยเวทมนต์ผมก็จะใส่นี่ใบนี้สามนะฮะใบนี้เอฟเฟกก็คือ เมื่อเราเอ่อใช้มันนะฮะเราจะ search การ์ดเวทมนต์เอ่อหนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้ หรือถ้าเรามีพวก Evil Twin อะอยู่บนสนามเราจะ search เป็น monster ได้นะตัวใบนี้นะ ใบนี้ก็คือเอ่อเมื่อมันจะมีสองเอฟเฟกต์เนาะเอฟเฟกต์แรกก็คือเมื่อใช้อ่ะเราจะเอา Evil Twin ขึ้นมือหนึ่งใบ แล้วพอเอฟเฟกต์ที่สองเมื่อเมื่อเรามี Evil Twin บนสนามแล้วฝ่ายตรงข้ามมันเชิญ monster มันจะทำ damage ฝ่ายตรงข้ามสองร้อยและเอ่อฟื้นฟู life point เราสองร้อยนะใบนี้ ส่วนใบนี้ผมใส่มาหนึ่งนะฮะเพราะว่า เทคมันอะคือเราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดเอ่อ monster Evil Twin เนาะจากใน deck ได้ ย้ำแค่เฉพาะ Evil Twin นะ จากใน deck แล้วก็ลงมาแล้วเราจะไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบอื่นเลย นอกจากของ Evil Twin อย่างเดียวเท่านั้นคือใช้ดีๆนะใบนี้ เราจะทำได้แค่ลิงก์ของ Evil Twin นะ เราจะทำลิงก์ใบอื่นไม่ได้นะใบนี้ Called by the Grave สองฮะ เอ้ใบนี้สองเหมือนกัน ใบนี้ทำไมผมถึงใส่สองเพราะตอนผมไปเล่นในเกมอ่ะมันจำเป็นตรงที่ คือเราอ่ะอัญเชิญ monster แบบใน turn เดียวอัญเชิญสามคือ monster ในสุสานเรามีไม่ต่ำกว่าห้าตัวแน่ๆ ก็เลยใส่มาเพราะว่าเราจะเก็บพวกนั้นไง ไม่งั้นเราไม่มีของเล่นต่อนะ เพราะ Evil Twin combo มันง่ายแต่ แต่ของเราไม่ค่อยมี ใบนี้ใส่หนึ่งฮาปี้หนึ่ง แล้วก็การ์ดกับดักใบนี้ใส่สองนะครับ ส่วนการ์ดพวกนี้จะใส่เพิ่มก็ได้หรือไม่ก็ได้แล้วแต่การ์ดใบนี้คือเราจะทำลิงก์ใน turn ฝ่ายตรงข้ามได้นะ คือชุบมาทำลิงก์เลย อะไรประมาณนั้นก็ดีเหมือนกันแต่ผมไม่ใส่ครับ โอเคก็แค่นี้แหละ อันนี้คือ sideboard นะกับ sideboard ก็จะมีตัวการ์ดพวกนี้แล้วก็ลิงก์พวกนี้เนาะ อืมที่ว่าสามารถใส่ได้นะ แล้วแต่คนนะว่าจะใส่ลิงก์ใบไหน แต่ผมขอโทษฮะที่ผมแนะนำใบนี้ใบนี้ใส่ไม่ได้นะ เพราะมันต้องเป็น X C แต่ deck นี้ไม่เน้น X C นะเน้นลิงก์นะ โอเค แล้ว แล้วก็ deck Evil Twin ของผมก็มีเพียงเท่านี้เนาะ โอเคครับผม deck Evil Twin ของผมก็มีเท่านี้ขอ ขอบคุณที่รับชมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะมาสอน combo Evil Twin เนาะเพราะบางคนอาจจะงงหรือเล่นไม่เป็นเนาะก็เลยจะเป็นเฉพาะมือใหม่ของ Evil Twin เนาะก็เลยจะมาสอนให้ว่า list เนี้ยมันเล่นได้ประมาณไหน ขอ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ใน combo Evil Twin นะ ส่วน combo Numeron นี่ผมไม่แน่ใจว่าผมต้องทำไหมเพราะว่ามันเล่นง่ายเกิน <laughs> มันคือมันเล่นง่ายนะเออแต่ผมสอนก็ได้ แต่ขอเอา Evil Twin ก่อนผมรู้สึกว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจ กิมมิคของมันเนาะโอเค บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ See you again.